ก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้องชาวฟาร์มนะครับ วันนี้ฟาร์มอินดี้นะครับ จะทำภารกิจรับจ้างนะครับรับจ้างทำฟาร์มอื่นนะครับโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะลองไป รับจ้าง ฟาร์มอื่นกันนะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับอันดับแรกนะครับไปที่Access นะครับ ไปหน้าเมนูหลัก แล้วมาที่เมนูตรงนี้นะครับ นี่เลยที่เป็นรูปสมุด2เล่มวางทับกันนี่นะครับ นี่แหละจะ เป็นเมนู Contact นะครับเป็นการติดต่อหรือว่ารับจ้างนะครับ โอเค การรับจ้างมันจะแบ่งมา2เงื่อนไขก็คือ อันดับแรกเลยก็คือเราเลือกว่าเราต้องการเงินเยอะเงินน้อยแค่ไหนเลือกได้ เลือกเงิน แล้วก็ ดูเงินเสร็จดูแปลงนาตรงนี้นะครับฟิลนี่ก็คือเป็นแปลงที่นานั่นนะครับเป็นหมายเลขเท่าไหร่ เราสามารถไปดูที่หน้าแมปได้ว่า ถูกใจไหมสมมติบางทีแปลงมันไม่สวยงามเราก็ไม่อยากไถไม่อยากไปรับจ้างอย่างเช่นแปลงนี้ใช่ไหมมันโค้งมันอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะไม่ชอบ ไม่เอา ชอบแปลงที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบมันไถง่ายประมาณนี้นะ อย่างแปลงที่2หรือที่1อย่างเงี้ยมัน แปลงมันแบบไม่เป็นสี่เหลี่ยม แล้วทีนี้เราอาจจะเลี้ยวยาก ไถยากประมาณนั้นนะ เลือกแปลงเลือกเงินได้นะครับนี่นะครับ โอเค พอเลือกได้ถูกใจ ต่อมาก็จะเป็นการเลือกที่จะทำงานนะครับ spacebar นะครับก็คือ เป็นการ เลือกตกลงว่า รับงานคุณแต่ว่ามีข้อแม้นะครับอันนี้คือมีข้อแม้นะ accept contract นี่ก็คือมีข้อแม้ว่าเราต้องเอารถของเราไปไถให้เขานะ ต้องมีรถไปไถให้เขา สมมุติเรารับจ้างไถหรือว่าตัดหญ้าอย่างเงี้ยนะเจ้าเนี่ย เขาให้ไปตัดหญ้าแบบนี้เราต้องมีอุปกรณ์แบบนี้เลยนะต้องมีเครื่องตัดหญ้าแบบนี้แล้วก็เป็นแทรกเตอร์ ของเราเอง หรือเราไม่มีในฟาร์มเราก็ไปซื้อรถเราก็ไปรับจ้างนะ ส่วนตัวนี้นะครับ borrow นะครับ borrow item ก็คือเขาจะมีรถให้เลยแต่รถจะจอดอยู่ที่พอเรารับงานรถเขาจะจอดไว้รอที่ร้านค้านะครับให้เราแวบวับไปร้านค้าไปเอารถไปเชื่อมอุปกรณ์ที่เขาให้มาทุกอย่างแล้วก็ค่อยวิ่งไปที่แปลงนาที่จะรับจ้างนั่นเอง นี่คือเงื่อนไขของการรับจ้างนะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะเลือกแปลงเล็กๆ800นี่แปลงไหนเอ่ย75เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ถ้าเรากดเลือกไปเลยก็ได้นะ เพราะเขาจะกระพริบให้เรารู้ว่า ตำแหน่งอยู่ไหน เดี๋ยวผมขอเลือกเจ้านี้ แปลง 75 นะครับดูให้ดีนะ แปลง 75 ผมจะเลือก borrow ก็คือเขาจะมีแทรกเตอร์ มีผานไถ มีอุปกรณ์ให้พร้อมจอดไว้รออยู่ที่ร้านค้า เราต้องไปเอาเอง โอเค เดี๋ยวผมขอวาร์ปไปร้านค้านะทีนี้ แปลง 75 อยู่ไหนเมื่อกี้ลืมดูนี่นะครับ นี่ครับพริบรอแล้วนี่ นี่นะครับ แปลง 75เดี๋ยวเราต้องไปไถที่แปลง 75 เลย เดี๋ยวผมจะรับงานเพื่อทดสอบไปพร้อมกันเลย ผมจะรับงานแปลง 76 ด้วย อยู่ข้างๆกันนะ เดี๋ยวผมรับงานจะเป็นรับแบบว่าเอารถตัวเองไปนะ แปลง 76อยู่ไหนเอ่ย แวบๆอยู่ นี่นะ ไอ้มันเจ้าเดียวกันนี่หว่า อ๋อ มันเจ้าเดียวกัน เฮ้ยต้องเอาคนละเจ้าดิ ต้องเอาคนละเจ้านะครับ เพราะว่าถ้าเจ้าเดียวกันมันใช้รถคันเดียวกันได้นะ ลองดูเลยก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะเลือกแปลง 76 ที่เป็นเจ้าเดียวกัน แต่ว่าจะเลือกตัวนี้นะ accept นะครับ ก็คือจริงๆเป็นการ ต้องหารถแทรกเตอร์ไปเอง ส่วนเจ้านี้ 82 เดี๋ยวผมขอดู 82 ตรงนี้ นี่นะครับ 82เดี๋ยวผมรับเจ้า 82 เป็น accept contract เอารถไปเองนะครับ โอเค คือเรารับงานมา 3 งานนะครับ ไล่จาก 75 76 เป็นของเจ้าเดียวกันนะ เนี่ย เจ้าเดียวกัน แปลง 82 เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะ รับงานที่ 160 เหรียญนะ อันนี้จะแปลงเล็กๆนะครับ โอเค 75 ผมเลือกเอาแทรกเตอร์ แล้วก็ 76 เป็นของเจ้าเดียวกันแต่ไม่เอาแทรกเตอร์ ส่วน 82 ต้องเอารถของเราไปไถเอง โอเค Active นี่คือพร้อมที่จะให้เราทำงานแล้วนะ ก็คือดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะว่าเราทำงานให้เขาไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แต่ว่าถ้าเราไปไถเราได้ครึ่งหนึ่งเราทำไม่เสร็จเรา cancel ก็เสียเปล่าเหมือนกันนะครับ ไม่ได้อะไรเหมือนกัน เสียเวลา โอเค ทีนี้ไปที่ shop ไปเอาแทรกเตอร์ เขามีแทรกเตอร์ไว้รอแล้ว shop อยู่ไหนเอ่ย ฟึบฟึบฟึบนี่นะ โอเค พอเราลงมาที่ shop นะครับ นี่ก็จะเจอแทรกเตอร์นะครับ แทรกเตอร์คันที่เราเลือก นี่นะ แต่สีอาจจะได้ไม่ตรงในภาพนะ เพราะว่าเขาเลือกเป็นรุ่นให้นะ ส่วนสีถ้าแทรกเตอร์มันมีหลายสีเขาอาจจะสุ่มสีมาให้เรา โอเค เดี๋ยวอันดับแรกเราต้องไปใส่ เราต้องไปใส่ตุ้มถ่วงน้ำหนักหน้าก่อนนะ ต้อง แท็กเตอร์มันยกอุปกรณ์ข้างหลังหนักมันต้องมีตุ้มถ่วงนะ รถแท็กเตอร์เมืองนอกมันคันใหญ่มันใช้ข้างหน้าให้เกิดประโยชน์ ยกของมีเพลา PTO ใช้งานได้เยอะ พังก่อนไปรับจ้างแล้วไม่เป็นไรไม่ใช่รถเรา <laughs> โอเค ผานรุ่นนี้พับได้ผมให้มันพับ แล้วผมจะให้เขาขับไปเองนะขี้เกียจขับ ให้เขาขับไป เราก็มาที่ปุ่มนี้เลย GPS หรือการขับออโต้นะมาแปลง 75 นะครับ นี่ โอเคเขาทำงานนะถ้าขึ้นสีฟ้าแบบนี้ นี่ไปละ นี่ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมก็จะนำรถแทรกเตอร์ของผมไปด้วยคันหนึ่งเพื่อได้ใช้งานนั่นเองนะครับ ไม่รู้คันไหนลงไปดูก่อน นี่คือรถในฟาร์ม ผานไทยผานนี้ เดี๋ยวผมจะเลือกไป คันคลาสคันนี้นะรถเยอรมัน เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ไป ไถรับจ้างแปลง80 82 83นะครับแปลงเล็กๆ มาให้มารอที่แปลงนี้นะ โอเค ทีนี้คันนี้มาถึงแล้ว วาร์ปลงมานี่นะครับมาถึงแปลงนาที่เราเลือกที่จะรับจ้างแล้ว เราสามารถ เลือกจะทำงานเองคือขับรถแทรกเตอร์ไถเองก็ได้หรือจ้างได้เหมือนกันนะครับ รับจ้างหมายถึงว่าจ้างคนขับให้ กดตัว H ได้เหมือนกันครับ โอเค อันดับแรก ผมจะลองไถเองก่อนนะ เดี๋ยวผมกดตัว H นะ นี่นะครับเราจ้างคนอื่นขับให้ก็ได้อีกเหมือนกัน นี่ นั่นไง มารับจ้างแต่ก็จ้างต่อนะครับ เป็นไงล่ะ นี่คือการมารับจ้างนะครับ รับจ้างทำฟาร์มให้คนอื่น โอเค อันนี้แปลงนี้ก็เป็นเจ้าเดียวกัน เดี๋ยวไถเสร็จแปลงนั้นเราเอาคันเดิมเนี่ยครับมาไถแปลงนี้ได้เหมือนกันนะครับหรือเอา รถของเราเองมาไถก็ได้นะ แล้วก็มาดูที่ เมนูที่เรารับจ้างนี่นะครับเปอร์เซ็นต์การทำงานก็จะขึ้นแบบนี้ ตอนนี้ไถไปได้ 7% แล้ว โอเค แทรกเตอร์คันของเรานะ มาที่แปลงนี่นะครับแปลงเล็กๆข้างหน้านี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง เอาคันของเราไถนะครับ แต่ว่าผานไถเป็นคนละชนิดนะครับไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ไหม สองรอบเสร็จเลยนะครับในผานรุ่นเนี่ย เดี๋ยวขอไปวิ่งมาจากฝั่งข้างในแล้วกัน ไถได้นะ แต่ว่าต้องไปดูเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ เปอร์เซ็นต์การทำงานแปลง 3% โอเค เดี๋ยวผมจะยังไถไม่เสร็จนะเพราะว่าจะลองเอาคันอื่นที่ไม่ใช่รถของเรามาไถว่ามันจะไถได้ไหม โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเปอร์เซ็นต์อีกทีนึง โอ้โห 72% แล้ว ถ้าอีกรอบนึงก็เกือบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอยืมแทรกเตอร์เขามาลองดูว่าเอารถเจ้าอื่นมาไถอีกเจ้าหนึ่งจะได้ไหม ถ้าได้นี่เป็นเทคนิคหนึ่งเนี่ยนะ ไม่ต้องไปซื้อรถไง เดี๋ยวพักงานก่อนเอง เดี๋ยวผมลองไถหัวงานแปลงนี้แล้วกัน เพราะว่าแปลงนี้เป็นเจ้าเดียวกัน น่าจะได้อยู่แล้วนะ นี่ ดูเปอร์เซ็นต์ แปลง 76นั่นไงใช้ได้จริงๆนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คือไถได้แบบนี้ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การทำงานไปตามเพิ่มขึ้นหรือลดลง มันจะมีลบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ถ้า ไถผิดนะครับ มันจะลบเปอร์เซ็นต์ อันนั้นคือใช้อาจจะอุปกรณ์เราใช้ไม่ได้ ต้องไปเปลี่ยนผานไถ นะ เดี๋ยวลองดูนะครับ อย่างผมมาไถแปลงนี้นะ ไม่รู้ว่ามันจะไถได้ไหม เดี๋ยวลองดู เอาละครับ เป็นเทคนิคใหม่ละ ได้นะ ดูนะครับ ดูนะครับ คือไถได้นะ อันนี้เป็นรถอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้เทคนิคว่ารับจ้างแบบให้มี แบบให้เอาแทรกเตอร์ให้เรา แต่เราเอามาไถอีกแปลงหนึ่งที่เราไม่ได้ขอแทรกเตอร์ โอเค ไปดูเปอร์เซ็นต์ 80% ใช้ได้นะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ โอเค 86% แล้วนะครับ โอ้โห จริงๆ ถ้าทำแบบนี้ได้อะบอกเลยว่ารถเราไม่ต้องเอามาใช้ แต่ผมจะลองเอาคันของเราอะไปใช้กับแปลงนา ที่เราอาจจะรับจ้าง ที่เราเอารถเข้ามาเนี่ยนะครับ นี่คือเทคนิคการรับจ้างนะครับได้ทุกวิธี เดี๋ยวเราไถเสร็จเราจะไปสรุปกันนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไง เสร็จแล้วนะครับ นี่เสร็จแล้วนะ เหลือนิดเดียวเขาปล่อยให้เลย เนี่ย160ได้รับเงินแล้วนะครับนี่คือได้รับเงินมาแล้ว160เหรียญ คือเสร็จแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวแถมให้นะครับใจดีแถมให้ โอเคพอแล้ว เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเป็น แปลง75กับ76เจ้าเดียวกันนี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราเอารถเราไปไถต่อเลย นี่นะครับ สำเร็จไปอีกหนึ่งเจ้าแล้วในการรับจ้างไถนา โอเค ไปแล้วนะครับ75 29% แล้ว30แล้วโอเค นี่คือใช้งานได้ เดี๋ยวผมจะไปที่แทรกเตอร์ของเรานะครับ เอาว่าจะใช้งานกับเจ้านี้ได้หรือไม่ นี่นะครับ ไถได้นะครับ เมื่อกี้ที่มันขึ้น error แจ้งบอกว่าไม่ได้ก็คือแปลงข้างหลังนั่นเองนะครับเพราะว่าวางหางไถลงแปลงนั้น นี่นะครับ โอเคเลย เดี๋ยวไปดูเปอร์เซ็นต์กันนะครับ 12% ดูเปอร์เซ็นต์อีกทีหนึ่ง14 แล้ว โอเค เราดูว่ามันจะสำเร็จไหม แต่แปลงนี้คือผมเลือกเอารถเรามาไถให้นะครับ 25% การเอารถมาไถสลับแปลงไม่น่าจะเป็นปัญหา เพราะว่า ทำยังไงก็ได้ให้มีรถมาไถให้ เพราะว่าเราเลือกงานไถพรวนดินใช่ไหม แต่ที่แน่ๆการเลือกเดี๋ยวมาอธิบายนะครับ สมมติเราเลือกจะรับจ้างแบบนี้ เราเลือก accept contract ก็คือมันจะไม่มีรถให้เลย ส่วนเลือกborrow item มันจะมีแทรกเตอร์ตามในภาพมาให้นะครับ ผมจะเลือกทีนี้ เราจะลองไป รับจ้างงานอื่นบ้างนะครับ โอเค เอางานให้ปุ๋ยแล้วกัน ให้ปุ๋ยผมจะเลือกไม่เอาแทรกเตอร์นะ เขาบอกถ้าเช่าเครื่องก็คือหมายถึงว่าเอาอุปกรณ์ที่เขามีให้ เราจะถูกลดเงินลงนะครับ ตามนี้นะ 127 เหรียญนะ สมมติเราเลือกเจ้านี้ใช่ไหม 893 นะครับ ในการรับจ้าง หว่านปุ๋ย ในระยะพื้นที่ 0.49 เฮกตาร์เนี่ยนะครับ ทีนี้ เงื่อนไขเขาที่เขาให้เลือกก็คือนี่แหละครับ ก็คือ ถ้าเราเช่ารถก็คือเหมือนเขาเอารถให้เราเราจะโดนหักไป 127 เหรียญตามนี้เลย แต่ถ้าเราเอารถเราไปเองเราจะได้เต็มทั้ง 893 นะครับ ในนี้ผมจะเลือกเอารถนะครับ เพราะว่าถังหว่านปุ๋ยผมยังไม่มี และผมจะเลือก เป็นแปลง 21 เดี๋ยวขอตรงนี้ก่อนนี่คือ เสร็จภารกิจแล้วจะได้รับเงินตามนี้ เราต้องมากดนี่นะครับ collect ก็คือจบ การจ้างงานนะครับ นี่ ก็คือแบบเหมือนเอาออกจากรายการนะครับ เพราะว่าเราทำเสร็จแล้ว ทีนี้รถก็จะหายไปแบบนี้นะครับ พอเราไปเนี่ยเงินก็จะเข้าบัญชี ทีนี้เราจะไปลองใส่ปุ๋ย เดี๋ยวผมเลือกเอา เจ้านี้นะ แปลง 21 เอาแทรกเตอร์ด้วย นี่ แล้วก็เลือกอีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงเล็กๆ ใส่ปุ๋ย แปลงที่ 6เดี๋ยวนะดูก่อน นี่ไงครับ เขาก็จะให้แทรกเตอร์มาแบบนี้ โอเค ชมวิวต้นไม้สวยๆไปด้วยกันนะครับ เรารับจ้างนะวันนี้ก็ เป็นงานที่2งานที่3แล้วนะครับเนี่ยรับจ้างมาหว่านปุ๋ยนะครับ อันนี้รถคันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ เกียร์แมนนวลนะ เป็นเกียร์แมนนวล อ๋อเขาปลูกทานตะวันนะครับ โอเคเนี่ยมาถึงแล้วผมจะทำการหว่านปุ๋ยนะครับ เฮ้ยมันทำไมไม่มีปุ๋ยวะเนี่ย เฮ้ยเราจะหว่านยังไงอ่ะผมก็ไม่ได้เติมปุ๋ยมา ต้องขออนุญาตไปตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับที่ผมเคยรีวิวไปว่ากรณีปุ๋ยในถังหรือว่า พวกเมล็ดพันธุ์เราหมด เราจะใช้ แบบนี้แทน นี่นะครับ ผมใช้ตัวนี้มันของปุ๋ยนะครับ ให้แบบ จ่ายเงินแทน นี่นะครับ เขาก็จะหักเงินเราแทนนะเห็นไหมครับ เดี๋ยวไปดู Job Active กัน โอ้ 65% โอ้จ้างขับถ้าตั้งลำรถไม่ตรงเลย ไปมั่วซั่วเลยนะนี่ เราจะรู้ไหมเนี่ยหว่านถึงไหนแล้วเนี่ย ขอดูมุมบนแล้วกัน98แล้ว น่าจะเหลือมุมนี้นะ เสร็จแล้วครับนี่โอเค ค่าจ้างตอนแรก411 เหรียญ แต่เราถูกลบไป58เหรียญเพราะค่าเช่ารถแทรกเตอร์ แต่ถ้าเราเลือกไม่เอาแทรกเตอร์แบบเลือกอันนี้นะครับ accept contract ก็คือหารถไปเองเราจะได้ค่าจ้างแบบเต็มเลย นี่นะครับ สองเงื่อนไขต่างตรงที่ต้องเสียเงินเช่าแทรกเตอร์นั่นเองนะครับโอเค พอเสร็จภารกิจ เรามา พอเสร็จภารกิจเขาจะขึ้นให้นี่นะครับ collect ก็คือเสร็จแล้วเราก็มาเคลียร์ปึ้งก็จะได้รับเงินเข้าบัญชีแบบนั้น
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ